เชื่อไหมคะว่าวิวทะเลแบบเนี้ยไม่ได้อยู่เมืองนอกแต่อย่างใดอยู่แค่บางแสนนี่เอง
เปิดวาร์ปที่พักสุด luxury บนเขาสามมุก
ตื่นมาพร้อมกับทะเลสวยๆแบบสุดลูกหูลูกตา เอาความไม่สบายใจมาทิ้งไปกับทะเลได้เลยค่ะ อยากให้แฟนคนไหนพามาเนี่ยก็แท็กไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ที่นี่ชื่อว่า Burgundy Luxury Room
แต่ห้องเข้ามาในคีย์การ์ดก็ว้าวเลยค่ะ ห้องใหญ่มากและนี่คือวิวจากห้องเราเราเลือกห้องนี้ก็เพราะว่าเป็นห้องเดียวที่ปลายเตียงเนี่ยหันไปทางทะเลหมอนนุ่มๆดูพระอาทิตย์ตกคือดีต่อใจเกินไปมาก complimentary เป็นขนมด้วยค่ะ
และ ที่ หนุน มี
แกะกินได้เลยไม่เสียตังค์ ในห้องที่เราจองมาก็จะมีทั้งอ่างอาบน้ำตู้เย็นทีวีไดร์เป่าผมชุดคลุมอาบน้ำด้วยดูหรูหรามากพวกสบู่แชมพูที่เขาให้มาจะเป็นของแบรนด์โพลาเลยนะคะคนดูวิวสินี่ขนาดไม่ใช่ห้อง
ตู้ มี อย่าง ทุก
top สุดนะคะ ยังขนาดนี้ถ้าเป็นห้อง
และ
top สุดอะจะเลิศขนาดไหนชอบที่เขามีโซฟาให้นั่งพักผ่อนตรงนี้มากดูทะเลปล่อยใจคิดอะไรเพลินๆสมองโล่งดีที่เราเลือกมา
เราชอบ นั่ง ค่ะ
staycation ที่นี่ก็เพราะว่าเป็นที่พักที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เหมือนอยู่บางแสนเลยอะช่วงเย็นๆนะคะ
ช่วง
พวกเราก็ลงไปทานอาหารกันแล้วก็สั่งเครื่อง